พนักงานสอบสวนออกหมายจับนางสรารัตน์หรือแอมอายุ สามสิบหก ปี ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พร้อมของกลางคือสารไซยาไนด์ที่ใช้ผสมอาหารให้ผู้ตายกิน เหยื่อ สิบเอ็ด คนเชื่อมโยงแอมคดีวางยาเพื่อน เป็นคดีที่สังคมกำลังจับตามองในขณะนี้ค่ะ หลังนางสาวสิริพรหรือน้องก้อยวัย สามสิบสอง ปี วูบเสียชีวิตขณะทำบุญปล่อยปลาที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา หลังเธอเดินทางไปกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อแอม จึงเกิดเป็นคำถามจากคนในสังคม รวมไปถึงคุณแม่และญาติ หลังพบพิรุธและความผิดปกติหลายอย่าง โดยคุณแม่และครอบครัวนะคะ ได้เดินทางเข้าพบกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตร เพื่อให้ช่วยติดตามและคลี่คลายการเสียชีวิตของลูกสาว เรื่องนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการขยายผลค่ะ ล่าสุดบิ๊กโจ๊กเผยมีเหยื่อ สิบเอ็ด คนเชื่อมโยงแอมคดีวางยาเพื่อน ซึ่งสิ่งสำคัญค่ะคุณผู้ชมนะคะ ผลชันสูตรผู้ตายที่พบว่ามีสารไซยาไนด์ในร่างกาย และตำรวจไปพบขวดไซยาไนด์อยู่ที่หลังบ้านผู้ก่อเหตุอีกด้วย นอกจากเรื่องสารไซยาไนด์แล้วนะคะ พฤติกรรมของผู้กระทำนะคะ ที่คาดว่าจะก่อเหตุในครั้งนี้ค่ะก็เป็นสิ่งสำคัญที่ได้รับความสนใจจากสังคมเช่นเดียวกัน ทีมข่าว Mono twenty-nine นะคะ ได้พูดคุยกับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทกฤษณพงศ์ภูตระกูล ประธานหลักสูตรอาชญาวิทยา และบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิต ถึงประเด็นดังกล่าว
คือประเด็นแรกเราอาจจะต้องดู ก่อนนะครับว่าตกลง ผู้ต้องหาเองเนี่ย ได้เป็นผู้ต้องหาในคดีก่อนหน้านี้ หรือพูดง่ายๆได้เป็นผู้ก่อเหตุผู้กระทำความผิดในคดีก่อนหน้านี้หรือไม่อย่างไร แต่อะไรก็ตาม จากพฤติกรรม แล้วก็แผนพฤติกรรม เท่าที่ดูณขณะนี้ ก็มีความ สงสัยเป็นข้อสันนิษฐานได้พอสมควรว่า น่าจะมีความเชื่อมโยงกัน ในแต่ละคดีกรณีที่ ดูจากเหตุ การกระทำนะครับ นั่นหมายความว่า ต้องไปเช็คในแต่ละคดีว่ามูลเหตุแรงจูงใจของเขาเนี่ยมาจากอะไร แต่เท่าที่ทราบณขณะนี้ เหมือนกับว่าผู้ก่อเหตุเอง ประสงค์ต่อทรัพย์สินเงินทองหรือเกี่ยวกับเรื่องการปลดหนี้หนี้สินเนี่ยเป็นหลัก มักจะมีคำถามเกิดขึ้นเสมอเวลาเกิดคดีฆาตกรรมคดีอาชญากรรมว่าผู้ก่อเหตุเองมีความผิดปกติทางจิตหรือไม่เพราะเป็นข้อต่อสู้ทางกฎหมายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะทราบได้อย่างไร ต้องดูที่การประเมินจากจิตแพทย์ นะครับและอาจจะต้องดูประวัติการรักษาประวัติการพบจิตแพทย์ก่อนหน้านี้มีไหมการทานยาเกี่ยวกับจิตเวชมีไหม ก็จะบอกบอกได้ว่าคนคนนี้มีสภาพจิตเป็นอย่างไรแต่ถ้าเกิดก่อเหตุโดยการคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนระวางยาอันนี้แนวโน้มไม่ใช่โรคจิตแล้วล่ะครับแนวโน้มเป็นการฆ่าโดยไตร่ตรอง แล้วก็ฆ่าแบบเลือดเย็นนะครับ ว่าเมืองไทยเรายังให้ความสำคัญน้อยในกรณี เจ้าที่ฝ่ายสืบสวนเฉพาะด้าน เช่น ฝ่ายสืบสวนที่เก่งเชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องการวางยา วางยาพิษเนี่ยนะ หรือเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องคนจมน้ำเสียชีวิต อย่างในสหรัฐอเมริกาเขามีอ่ะ โดยเฉพาะในระดับพื้นที่เนี่ย เราต้องสร้างขึ้นมา องค์ความรู้พวกนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะถ้ามีการเสียชีวิตแบบรู้สึกแบบไม่เป็นปกติเกิดขึ้น ผมก็จะมีเอ๊ะอยู่ในใจแล้ว เอ๊ะมันใช่ไหม เอ๊ะมันเป็นไปได้หรอ อย่างเงี้ย ทีมผู้เชี่ยวชาญฝ่ายสืบสวนตรงนี้ก็จะเข้ามา แต่ในระบบการแต่งตั้งโยกย้ายการมาของตำรวจณปัจจุบัน ต้องยอมรับนะครับ ว่าไม่เอื้อต่อการสร้างผู้เชี่ยวชาญลักษณะแบบนี้ สุดท้ายผลก็จะตกอยู่กับประชาชน